อยากรวยอยากปัง สงกรานต์นี้อยากเชิญชวนทุกคนมาสรงน้ำพระที่วัดหนองไก่เถื่อน พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ชวนมาเที่ยววัดลับที่มีถ้ำใต้อุโบสถ แต่จุดแรกที่ต้องมา มาที่พญาครุฑทรงพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่อลัง ใครขอพรเรื่องการเงินหรือกิจการต่างๆ ที่เกี่ยวกับตราครุฑต้องมาขอพรจุดนี้ มาต่อกันด้วยไหว้พระขอพรองค์พระประธาน ผู้คนส่วนใหญ่มักมาขอพรเกี่ยวกับความสำเร็จรุ่งเรือง แนะนำเลยว่าต้องมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตสักครั้ง ไฮไลท์ของที่นี่คือถ้ำเอราวัณ ถ้ำเย็นๆใต้อุโบสถ ที่มีพญากุมภี ใครอยากปลดหนี้ต้องมาขอพรที่นี่เลยของจริง มาถึงพลับพลาพระเจ้าตากที่นี่จะเด่นขอพรเรื่องสุขภาพ การงานงานราชการ หากใครขอพรได้ก็อย่าลืมกลับมาถวายดาบกันด้วยนะ ตรงกันข้ามกับพลับพลาพระเจ้าตากมีวิหารหลวงปู่โสภาเทวาแห่งโชคลาภท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ใครๆก็ต่างบอกว่าศักดิ์สิทธิ์อยากได้โชคได้ลาภต้องแวะที่นี่เลย
สงกรานต์นี้อย่าลืมแวะมาวัดหนองไก่เถื่อนพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีกันนะคะ เติมบุญ ไหว้พระเสริมดวง จะได้มีสิริมงคลและร่ำรวยตลอดปีตลอดไปค่ะ